อ่ะโอเค <coughs> เรามาไลฟ์หรือยังวะ ในนี้มาแล้วอ่ะโอเค เอ่อไลฟ์นี้สั้นๆเหมือนเดิมละกันทุกคนนะใครที่เข้าเข้ามาดูตอนเช้าก็มาอัปเดตพร้อมๆกันนะครับข่าวอันนี้อัปเดตเมื่อตอนเวลาประมาณตีสามบ้านเรานะครับข่าวเข้ามาช่วงเวลาประมาณตีสองครึ่ง นะฮะ ตอนนี้ที่ไลฟ์สดกันอยู่ก็ประมาณตีสามแต่ว่าสำหรับใครที่ตื่นเช้าขึ้นมาดูวันนี้ตอนตีห้าหรือเจ็ดโมงแปดโมงเช้านะครับก็รายงานตอนนี้จากเวลาตีสาม นะฮะมีข่าวสดสดด่วนด่วนเข้ามาเลยในกรณีหลังบ้านแมนยู มีอัปเดตกลางดึกตอนนี้เลยครับผมสวัสดีทุกคนที่ยังไม่นอนและเกากระโปกไปด้วยกันกันอยู่นะครับพี่ณัฐวัฒน์สวัสดีครับผมคุณลีบรูโน่สวัสดีครับคุณบารุดินอ่าสวัสดีครับผมอ่ะขออนุญาตเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ เพิ่งเข้ามาก็สวัสดีด้วยใครที่เข้ามาดูตอนเช้าก็อรุณสวัสดิ์และสวัสดียามเช้าเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังจะแต่งตั้งหลังบ้านอีกหนึ่งคนครับและผมบอกให้เลยครับว่าหลังบ้านคนนี้ถ้าผมเอ่ยชื่อเขาไปน้อยคนที่จะรู้จักแต่ถ้าผมเอ่ยชื่อผลงานของเขาทุกคนจะบอกว่าเชสแม่ <laughs> อ่ะผู้ชายคนนี้นะครับชื่อ Christopher Vivell ผู้ชายคนนี้นะครับ เขามีประวัติ โชคโชนเลยนะครับ ประวัติยาเสพติดประวัติชิงทรัพย์ไม่ใช่กูล้อเล่นนะฮะประวัติของเขาก็คือการทำงานหลังบ้าน ให้กับอาร์เบไลป์ซิกและก็เชลซีนี่คือหนึ่งใน ต้องเรียกว่า ตาเหี่ยวเลยละกันในแง่เชิงของ มองดาวรุ่งและขุน นักเตะขึ้นมาได้อย่างดีเยี่ยม เอาเป็นว่าขออนุญาตขอโทษทุกคน เอาเป็นว่าขออนุญาตอ่านข่าวที่ผมเพิ่งรายงานไปใน Facebook ละกันนะครับ และเดี๋ยวเรามาย่อยรายละเอียด detail กันต่ออ่ะผมรายงานมาว่าอย่างนี้นะครับ Breaking นะผีเล็งดึงผู้ช่วยหลังบ้านอีกคนข่าวจากเดวิดออนสตีนนะครับ Manchester United กำลังเดินเรื่อง Christopher Vivell เอ้ย ไม่เล่นดิ Christopher Vivell นะครับมาช่วยเรื่องตลาดนักเตะในระยะสั้น เขาจะเข้ามาช่วยชี้แนะให้คำให้คำแนะนำโดยเฉพาะเรื่องของการเสริมทัพเรื่องของเด็กดาวรุ่ง และจะเข้ามาช่วยวางโครงสร้างของการกีฬาของ Manchester United นะครับเดี๋ยวค่อยมาต่อที่ข้อมูลเพิ่มเติม อัปเดตต่อเนื่องนะครับ เพราะผมลงไปปุ๊บเนี่ยฟลอเรียนเพลตเทนเบิร์กเขารายงานต่อตีสองสามสิบสามอ่าตีสองสามสิบสี่นะครับฟลอเรียนเพลตเทนเบิร์กรายงาน นะครับณตอนนี้เนี่ย deal done ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ deal done ไปแล้วเรียบร้อย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะแต่งตั้ง Christopher Vivell ทันทีในตำแหน่ง Director of Recruitment ถ้าแปลตรงตัวก็คือหัวหน้าฝ่ายจัดหานักเตะ เขาจะเข้ามา รับหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายจัดหานักเตะแต่ เป็นสัญญาระยะสั้นนะครับคุณผู้คุณฟัง เขาจะเข้ามาทำหน้าที่เป็น ให้คำแนะนำในสัญญาระยะสั้นพี่อ้อสวัสดีครับผมนะเดลิเอาเรื่องนี้ก่อนผมเชื่อว่าเรื่องนี้สำคัญกว่าเดลิกเยอะเลยจริงๆนะทีนี้ ขออนุญาตไล่ ไล่รายชื่อนักเตะข้อมูลเพิ่มเติมที่ชาวทวิตเตียนไปหาข้อมูลมานะครับว่าผู้ชายคนคนนี้เนี่ย ตาดีแค่ไหนและ มีใครบ้างที่ผ่านการซื้อขายเขามา อ่า เอ่ยชื่อนะครับ ดาวรุ่งที่เขาเคยดึงเข้ามาร่วมทัพของเขานะ สมัยที่เขาน่าจะอยู่อาร์แบร์ไลป์ซิกเนี่ยและเขาเคยอยู่เชลซีด้วยแพทสันดาก้าอามาดูไฮดาร่าโดมินิกสโบสไลคาราคาริมอาเดเยมีเอริงฮาแลนด์เบนจามินเชสโกผมเชื่อว่าแต่ละคนที่ผมเอ่ยชื่อไปเมื่อกี้ทุกคนน่าจะอ๋อหมดเลยนะครับ ทีนี้ ตีวงแคบเข้ามานิดนึงนะครับขาเข้า ที่เขาซื้อเข้ามาที่ อาร์ แบร์ไลป์ซิกนะ ดาวรุ่งที่เขาดึงเข้ามาที่ อาร์ แบร์ไลป์ซิกเนี่ยมีดังกล่าวนะครับโดมินิกสโบสไลอเล็กซานเดอร์โซลอต ไบรอันบ๊อบบี้ อันเดรซิลวายอสโกกวาดิโอแองเจลิโน โมริบ้าโมฮัมเหม็ดซีมาคานตีโมแวนเนอร์เบนจามินเชสโก นี่คือรายชื่อนักเตะที่เขาดึงเข้ามาที่ อาร์ บี ไลป์ซิก นะครับ ทีนี้ขาออกนะครับที่เขาขายออกไปได้เนี่ย อุปาเมกาโน่ขายไปให้ไบเอิร์นมิวนิก อิบราฮิมาโกนาเต้ขายไปให้กับลิเวอร์พูล ไทเลอร์อดัมขายไปให้กับลีด เอ่อ ลุคแมนปล่อยยืมออกไปแล้วก็ค่อยปล่อยขาย อ่า ปล่อยขายให้กับแอตแลนตา แล้วก็ ไบรอันบ๊อบบี้ ขายให้กับอาแจ็กซ์ แสดงว่าดีลนักเตะนอกกระแสหน้ามีถูกต้องครับคุณตีวงแคบมาได้ดีมากผมกำลังหาคำนี้อยู่เลย เขาจะเข้ามาช่วยเสริมทัพในเรื่องของนักเตะที่มันอยู่นอกกระแสถูกต้องเลยที่มันอาจจะเด็กเกินไปที่จะอยู่ในกระแสและใครหลายๆคน ไม่มีใครรู้จักแล้วก็ มองเห็นว่าเฮ้ยไอเด็กชิบหายเนี่ยน่าจะมีศักยภาพน่าจะมี potential ดึงเข้ามาก่อนทีนี้อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เขาจะเข้ามาช่วยแมนยูเนี่ย เนื่องจากว่าเขาเคยอยู่ อาร์ บี ไลป์ซิก อาร์ บี ไลป์ซิก ถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผมผิดขออภัยนะครับ อาร์ บี ไลป์ซิก น่ะมันเป็นหนึ่งในสโมสรที่มันเป็นเครือข่ายสโมสรถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมันน่าจะอยู่ในเครือข่ายของ Red Bull นะครับมันมี อ่า อาร์ บี ซาลซ์เบิร์กด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคือ มันเป็นโครงสร้างฟุตบอลที่มีหลายๆสโมสร ที่มันอยู่ภายใต้ตรงนั้นอยู่ตรงนี้แหละครับที่เขาจะเข้ามาช่วยที่ผมรายงานไปว่าเขาจะมาช่วยวางโครงสร้างสโมสรการกีฬาของแมนยูเนี่ยก็คือแมนยูกำลังจะกลายเป็นทีมที่ มี หรือว่ามีหลายทีมภายใต้เจ้าของคนคนหนึ่งอย่างที่ทุกคนทราบเซอร์จิมเป็นเจ้าของนีสด้วยทีนี้เนี่ยเขาจะมาช่วยแมนยูก็คือวางโครงสร้างใหม่วาง pattern การกีฬาใหม่เพราะก่อนหน้านี้เราไม่เคยมี โครงสร้างการกีฬาที่เรามีทีมอื่นที่มันอยู่ในเครือถูกไหมครับทุกคนน่าจะทราบดีอยู่แล้วเรื่องนี้ทีนี้เนี่ยพอมันไม่เคยมีและมันมีแล้วเนี่ยผมมองว่าก็ถูกแล้วนะครับไม่ว่าจะทางเธอเชิงธุรกิจหรือว่าเชิงการกีฬาที่คุณจะต้องมาปรับโครงสร้างใหม่เพราะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโครงสร้างขององค์กร ถูกไหม อ่าตรงนี้เนี่ยแหละครับที่เขาจะมาช่วยวางโครงสร้างแมนยูใหม่ ให้กับองค์กรไม่ว่าจะเป็นบุคลากรที่อยู่ตรงนั้นแล้วตรงนั้นแล้วมาให้คำแนะนำว่าเออมันต้องทำแบบนี้อะไรก็ว่ากันไป นะครับแต่หลักๆก็คือเข้ามาช่วยเรื่องของการดึงดาวรุ่งในตลาดนักเตะสองตลาดนักเตะนี้ เหมือนที่ผมรายงานไปมันเป็นสัญญาระยะสั้นที่มีรายงานกันมาก็คือเขาจะมาช่วยในสองตลาดก็คือตลาด <coughs> ตลาดนี้ซัมเมอร์นี้และก็น่าจะตลาดช่วงหน้าหนาว January หรือว่า มกราคม นะครับ ทีนี้ จะมีโอกาสต่อสัญญาระยะยาวไหม ไม่แน่และไม่รู้เหมือนกัน ผมมองว่าเขาอาจจะมี plan อะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า เพียงแต่ว่าตอนนี้ว่างงานหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ดึงเอาเข้ามาเลย มาช่วยตอนนี้ และจะต่อสัญญาไหมไม่รู้ เพราะว่าถ้าเราดูคนอื่นเนี่ยคือโอมาเบลาดาแดนแอชเวิร์ธเจสันวิลค็อกพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่สัญญาระยะสั้น คือพวกนี้จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นพวกหลังบ้านให้กับแมนยูในระยะยาวคำถามอ้าวแล้วทำไมไอ้เฮียนี่ไม่มาในระยะยาว เขาอาจจะมี plan ของเขาแล้วก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าในช่วง time frame ตอนนี้เออเข้ามาช่วยได้อยู่ อ่า อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ หรือว่าถ้าไปโน้มน้าวเข้ามาอยู่ในระยะยาว ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้แต่แค่แจ้งให้ทราบว่า ณ <coughs> ตอนนี้เนี่ยมันเป็นสัญญาระยะสั้นนะฮะในค่ำคืนนี้ขอให้มีแต่ข่าวแบบดีๆในเรื่องของเดการเดินดีลนะ สัญญาระยะสั้นอาจเป็นสัญญาทดลองงานก็ได้ครับผม ทีแรกผมก็มองแบบนั้น แต่ว่าพอคิดไปคิดมาผมมองว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เพราะว่าถ้าเราดูคนอื่นที่เราดึงมาเนี่ย แต่ละคนมันก็สัญญาระยะยาวหมดเลย อาจจะแค่ว่าเอาคนนี้เข้ามาช่วยเริ่มงานก่อน ช่วยให้โครงสร้างของแมนยูเนี่ย มันเป็นรูปธรรมก่อน เพราะเขามีประสบการณ์กับสโมสรที่มันมีหลายๆทีมอยู่ในเครือเดียวกันอะไรเงี้ย เอาคนนี้เข้ามาสร้างให้มันเป็นรูปธรรม แล้วก็ค่อยดึงคนอื่นมาที่ Ineos อาจจะคุ้นมือกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อืม แล้วจะช่วยทีมเจรจาเราด้วยไหมครับผม อ่า ถ้าถามผมผมไม่รู้นะ ผมผมไม่ทราบ คือคิดว่าน่าจะแยกส่วนแยกฝ่ายกัน เพราะว่าเขาน่าจะมีความเชี่ยวชาญในแง่เชิงของมองว่าในเรื่องของเด็กนอกกระแสเด็กที่มีทาเลนต์อะไรแบบเนี้ยจะเข้ามาดึงตรงนั้น น่าจะไม่ได้น่าจะไม่ได้อยู่ในทีมฝ่ายเจรจานะ อันนี้ผมเดานะครับ ผมให้คำตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ผมขออภัยด้วยนะ แต่เท่าที่ดูจากตำแหน่งนะ เท่าที่ดูจากตำแหน่งงาน คิดว่าไม่น่าเกี่ยว เพราะว่าเขาเขียนว่า Director of Recruitment จริงๆมันก็ได้แหละ ถ้าเราพูดถึงมันก็ได้แหละ หัวหน้าฝ่ายการจัดหานักเตะ หรือว่าถ้า Recruitment ก็คือถ้าพูดถึงในองค์กร ถ้าพูดถึงองค์กรบริษัททั่วไป ถ้าให้ใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็นฝ่าย เอช อาร์ นะครับ น่าเป็นฝ่าย เอช อาร์ แต่ว่าอันนี้คือมันเป็นองค์กรกีฬาไง มันเลยอาจจะไม่เหมือนองค์กรทั่วไปซะทีเดียวนะ เออ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะแบบว่าช่วยพูดคุยอะไรแบบนี้ เพียงแต่ว่างานหลักของเขาอ่ะ แล้วถ้าเราไปดูที่อื่น คืองานหลักของเขาก็คือนั่นแหละครับ พวกเด็กดาวรุ่งพวกนี้ที่เขาไปเล็งมาบางทีมันไม่ได้อาจจะจำเป็นจะต้องแบบ เจรจาเยอะเพราะมันเป็นเด็กนอกกระแส มันไม่ใช่ ตัวที่แบบว่าจะมานั่งดึงเชิงดึงราคากันอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมคือแค่มองว่า ไอเด็กคนนี้มีของ สองแสน กูจ่ายได้หนึ่งล้านกูจ่ายได้มันไม่ได้เยอะไงนึกออกป่ะจ่ายไปหนึ่งล้านแล้วขุนต่อขายแปดสิบล้านไอ้เหี้ยใครก็จ่าย <laughs> ถูกป่ะล่ะเออเพราะฉะนั้นผมไม่มั่นใจผมตอบไม่ได้เต็มปากนะครับว่าเขาจะเข้ามาช่วยเรื่องของ การเจรจาหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่าเกี่ยวนะคิดว่าไม่น่าเกี่ยว อืม อ่าอาจจะมีตัวอยู่แล้วไหมครับแต่รอเป็นไปได้แต่อันนี้ผมก็พูดได้ไม่เต็มปาก เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เอ่อ Ineos วางไว้อย่างไรนะครับเอ่อเอาเข้ามาช่วยแล้วดูว่าเหมาะสมไหมจะเอ่อเกินตัวไหมในเรื่องของราคานักเตะอ่าต้องมองระยะยาวด้วยอาจจะได้ขยายสัญญาก็ได้ครับผมนะก็เป็นไปได้นะมันมองถึงในแง่เชิง เด็กดาวรุ่งที่เรามีแล้วก็เด็กดาวรุ่งที่จะ ไปซื้อมาจากที่อื่นแล้วก็เอามาขุนที่แมนยูด้วยนะเออเพราะถ้าดูดูจากชื่อนักเตะที่เขาซื้อมาเนี่ย คือเขาไม่ได้ซื้อตอนไอ้พวกนี้มันพีคๆไงเขาซื้อตอนไอ้พวกเหี้ยนี่แบบ หมอยยังไม่ขึ้นหรือไม่ก็แบบศึกษาอยู่ว่าหำต้องใช้ยังไง <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นน่ะเออยังยังศึกษาเรื่องหำตัวเองอยู่นะก็เลย <coughs> ตาเหี่ยวเป็นพวกประเภทตาเหี่ยวก็คือผมคิดว่าน่าจะทำงาน ถ้าพูดถึงในแง่ตรงนั้นนะผมคิดว่ามันน่าจะมาช่วยทำงานกับทีมงานสเกาติ้งแบบโดยตรงเลยนะเออเพราะว่าถ้าคุณมาวางโครงสร้างแบบนี้แล้วเนี่ยคุณเอาคนที่มันตาทิตาทิพตาดีๆแบบนี้มาเนี่ยคุณก็ต้องมานั่งวางแผนวางโปรเจกต์กับทีมงานสเกาติ้งใหม่ว่าอ่ะโอเคนี่คือโปรเจกต์ฟุตบอลของเราเราต้องการในอีก ห้าหก ปีข้างหน้า คาดเดาว่าฟุตบอลจะเปลี่ยนไปทิศทางไหน เอ่อ โลกของฟุตบอลมันขาดแคลนกองหน้าสไตล์แบบไหนโลกของฟุตบอลมันขาดแคลนกองหลังสไตล์แบบไหน คือมองไว้ก่อนแล้วเด็กไอ้เหี้ยนั่นมีอนาคตไหมอะไรก็ว่ากันไป สับซะไกลเลย แบร์นาโดหรือบูโน่เนี่ยแบร์นาโด มันเป็นเรื่องของโปรเจกต์ในระยะยาวนะ แต่นี้เขาเข้ามาในระยะสั้นก็ต้องรอดูกันว่า จะได้ขยายสัญญาไหมหรือ เอาแค่เข้ามาช่วยในตลาดนักเตะรอบนี้และก็มกราคมคือถ้าพูดถึงแค่สองตลาดผมคิดว่าตลาดนักเตะรอบนี้เดินเครื่องแน่นอนกับอีกหนึ่งตลาด ตลาดมกราคม ผมคิดว่าเราน่าจะได้ เอ่อแกคงมีเด็กในอันนี้จริงถูกต้องถ้าเรามองในแง่มุมนี้นะคือเราซื้อเราเราดึงเขามาเนี่ย พอเราดึงเขามาปุ๊บใช่ป่ะโดยซะส่วนใหญ่เนี่ย เวลาคุณดึงพวกเป็นใหญ่เป็นโตเข้ามาทำงานเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งบางคราวเราไม่ได้ดึงเขามาเพื่อ คุณภาพของเขาก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่บางทีเราดึงเขามาเพื่อข้อมูล การซื้อ Data อารมณ์ประมาณนี้เคยได้ยินป่ะการซื้อ Data คือ ดึงเขาเข้ามาเลยว่าอ่ะเปิดเปิดสมุดดิ เอามาดูดิ เด็กที่มันอยู่ในสมุดมึงอ่ะมีใครบ้างแหม อารมณ์ประมาณนี้ก็เป็นไปได้ถูกป่ะเออก็จริง นะ แต่ทีนี้ มันก็ต้องมานั่งสอนงานไอ้พวกเหล่า scouting ด้วยว่าเออก็ กระแจกกระจายไป scouting อ่ะนี่คือสิ่งที่พวกเองต้องมองหานะอืม เอ่อผมคุ้นๆว่าอ่าเรามี Director of Negotiation หรืออารมณ์ Head of Negotiation อันนั้นคือโดยตรงเลยอ่าทีมงานเจรจานะแต่ผมจำไม่ได้ว่าเขา ชื่ออะไรไม่ค่อยมีคนพูดถึงวิเวลผมคิดว่าอารมณ์วิเคราะห์เลือกนักเตะอารมณ์ เอช อาร์ ใช่ ถูกต้องครับผมเอ่อใครเป็น Head of Negotiation ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่สมัยที่มันอยู่เชลซีเดี๋ยวผมขอขอเช็คแป๊บนึงนะ ไอ้ วันฟุตบอลมาลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่นี่แป๊บนึง สักครู่ทุกคน เขาเป็น เดี๋ยวสักครู่นะ อืมไปไหนละ อืม อ่ะสมัยอยู่เชลซีเป็นฝ่ายเทคนิค Technical Director สมัยอยู่เชลซีนะ และเขาย้ายออกจากเชลซีเมื่อปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม อืม สมัยอยู่เชลซีเนี่ย เป็นผอ.เทคนิค เป็นผอ.เทคนิค เอ่อ อืม ใช่ สมัยอยู่เชลซีเป็นผอ.เทคนิค สรุปทีมแพทย์เปลี่ยนไหมครับผม ทีมแพทย์ ทีมแพทย์เดี๋ยวยังไม่เปลี่ยนนะ <laughs> ยังไม่มีข่าวนะครับ มีแต่ข่าวว่าจะไปดึงหัวหน้าฝ่ายกายภาพบำบัดของอาร์เซนอลมานะทุกคน อืม เอ่อ เขาจะมองหานักเตะ เอ่อ แบบที่ทีมงานเลสเตอร์หามาชุดแชมป์ได้ไหมครับผมนะ เอามาแล้วเก่งราคาไม่แพงนะครับ มันก็เป็น นั่นก็คือแนวทางการทำงานของเขาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปที่ผมเอ่ยชื่อเมื่อกี้เนี่ย คือถ้าเอ่ยชื่อไปอ่ะมีแต่คน มีแต่คนอ๋อชื่อคน เอ่อ มีแต่คนอ๋อชื่อนักเตะที่เขาเคยดึงมาทั้งนั้นเลยนะครับ แพทสันดาก้า โอมาดูไฮดาร่า โดมินิกสโบสไล อาเดเยมี่ เอ่อ เอริงฮาแลนด์ เบนจามินเชสโก ยอสโก กวาดิโอ อเล็กซานเดอร์ โซลอต ไบรอัน บ๊อบบี้ แองเจลิโน ติโม แวนเนอร์ นะ คือแต่ละคนที่เขาตาเหี่ยวแล้วไปดึงมา แต่ละคน แต่ละคนที่ผมเอ่ยชื่อไป ผมเชื่อทุกคนน่าจะรู้จักนะครับ แล้วก็มีขายออกไปพวกคาปูอา อุปาเมกาโน่ ขายให้บาเยิร์น โกนาเต้ ขายลิเวอร์พูล ไทเลอร์ อดัม ขายให้ลีด ไอ้พวกเนี้ย แต่คือผมมองว่ามันสำคัญตรงที่ขาดึงออกมามาก เอ้ย ขาดึงเข้ามามากกว่านะ มากกว่าขาออกไปอ่ะ เพราะว่าถ้า คือผมเชื่อว่าตัวเขาเองก็ต้องเปลี่ยนแนวทางการทำงานนิดนึงตรงที่ว่าพอมันอยู่กับโครงสร้างสโมสรทีมที่แบบว่าซื้อมาขายไป ซื้อมา ซื้อมาปั้นขายไป ซื้อมาปั้นขายไป แต่ว่าพอมาแมนยูแล้วอ่ะ ผมมองว่าซื้อมาปั้น พยายามอย่าขาย พยายามให้อยู่กับแมนยูได้ไปนานๆ พยายามอยู่กับแมนยูให้มันได้ดี มากกว่าเสียจาก ซื้อมาปั้น เฮ้ย ฟอร์มดี แฟนบอลรักขายไป ผมมองว่าโครงสร้างมันไม่เหมือนกันในจุดนั้นนะ ผมมองว่าตัวเขาเองก็อาจจะต้องเปลี่ยน จริงๆมันก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก เพราะว่าหน้าที่ของเขาก็คือดึงมาใช่ป่ะ ที่เหลือในการทำให้นักเตะมันอยู่ต่อ แม่งก็อยู่ที่สโมสรเอง แล้วอยู่ที่แฟนบอลมึงจะรักนักเตะให้ support มากแค่ไหน อะไรก็ว่ากันไป ตัวมันเองผมว่าไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องเปลี่ยนแนวทางการการทำงานมากอะไรหรอก อืม แต่ก็ตามนั่นแหละทุกคนนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีอีกหนึ่งข่าวในช่วง วันยังอยู่ในคืนวันจันทร์นะทุกคนมันเป็นเช้าวันอังคารแล้วแต่ว่ายังคงอยู่ใน time frame ของวันจันทร์อยู่ที่นู่นนะครับก็วันนี้มีประกาศประกาศข่าวตั้งสามข่าวเลยนะทุกคนนะครับหนึ่งเสื้อตัวใหม่นะ Snapdragon confirm แล้วเรียบร้อยจะเป็นสปอนเซอร์หน้าอกใหม่นะครับเสื้อตัวใหม่ก็สวยเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมาก เอ่อสองแดนแอชเวิร์ธก็ confirm แล้วเรียบร้อยจากสโมสรยืนยันไปแล้วนะครับแดนแอชเวิร์ธนี่ไม่ใช่ข่าวแล้วนะครับเป็นการ confirm ยืนยันจากสโมสรแล้วเรียบร้อยต่อไปก็คือนี่แหละครับผมนะ Christopher Vivell นะครับที่ฟลอเรียนเพตเทนเบิร์กและเดวิดฟลอเรียนเพตเทนเบิร์กรายงานว่า deal done แล้วเรียบร้อยเดวิดออนสตีนยังไม่ได้รายงานว่า deal done แต่ฟลอเรียนเพตเทนเบิร์กไม่ใช่หนึ่งคนที่จะมานั่งเลอะเทอะข่าวฟลอเรียนเพตเทนเบิร์กมั่นใจเชื่อถือได้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเหลือแค่รอให้มัน Official เป็นทางการเท่านั้นเองเราน่าจะได้เห็นการทำงานทีมงานหลังบ้าน เซตใหม่นี้ อย่างเต็มประสิทธิภาพเต็มรูปแบบแต่ทุกคนก็ต้องอย่าลืมนะครับว่า โครงการแบบนี้ไม่ได้สร้างกันภายในวันสองวัน โครงการแบบนี้มันใช้เวลาสร้างโดยเฉพาะถ้าคุณมีปัญหาการเงินเยอะพอสมควรหรือว่าคุณไม่ได้มีเงินเยอะมากมายเหมือนแต่ก่อนแล้วเราไปดูบอลกันต่อดีกว่าทุกคนครับผมตอนนี้เข้าสู่นาทีที่ห้าสิบสี่โปรตุเกสยังไม่สามารถยิงได้นะครับและยัง ศูนย์ศูนย์ อยู่โปรตุเกสจะยิงกี่โมงก็ไม่โอ้โหโรนัลโดยิงไปแต่ว่าเซฟได้ ไปดูบอลกันต่อทุกคนนะหวังว่าคืนนี้จะไม่มีข่าวด่วนอะไรอีกต่อแล้วนะครับผมแต่ถ้ามีก็ดีนะถ้ามีก็รายงานนะครับแต่ผมเชื่อว่า ใครที่เชียร์แมนยูมาแล้วรู้ว่าแก่นของปัญหาจริงๆของแมนยูเนี่ย มันคืออะไรผมเชื่อว่าแฟนบอลแมนยูน่าจะดีใจ ค่อนข้างเยอะพอสมควร กับพวกข่าวที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลง ภายในมากกว่ามานั่ง เปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนนักเตะนู่นนั่นอะไรแบบเนี้ย เปลี่ยนโค้ชได้ไม่ว่าแต่ถ้าเปลี่ยนโค้ชไปแล้ว ข้างหลังบ้านมันยังเน่าหนองในอยู่เหมือนเดิมอ่ะ มันก็เหมือนเดิม ถูกไหมครับแต่นี่แหละคือสิ่งที่แฟนบอลมันเรียกร้องมานานมากๆก็คือการเปลี่ยนแปลงหลังบ้าน และใช้งานคนที่มีประสิทธิภาพในด้านฟุตบอลไม่ใช่มีประสิทธิภาพในด้านแบงค์ ค่ำคืนนี้ดูบอลต่ออย่างมีความสุขและไปว่ากันใหม่ในไลฟ์สดหน้าสวัสดีครับ